มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เม้นนี้ทีเด็ดวิจารณ์กระแสร้อนแม่เวียร์เปิดหน้าว่าที่ลูกสะใภ้ได้สุดตรงจุด กลายเป็นประเด็นนะคะ หลังคุณแม่แหม่มพลอยไพลินคณารศคุณแม่ของเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศที่บินกลับมาเยี่ยมลูกชายที่ไทยนะคะ ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมของคุณแม่เอง ซึ่งเป็นภาพมีสาวสนิทของลูกชายร่วมเฟรมอยู่ด้วยค่ะ พร้อมทั้งระบุข้อความเอาไว้ใต้ภาพดังกล่าวว่า love you all ซึ่งทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยนะคะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเวียร์แบบชัดๆค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามท่ามกลางคำยินดีนะคะ จากแฟนๆนั้นก็มีชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดอีกหลายส่วน ที่เข้ามาคอมเมนต์แนวก่อกวนแล้วก็เหน็บบวกแซะนะคะ บ้างก็ลากไปเทียบกับอดีตแฟนเก่าดีกรีนางเอกคนสวย ระดับประเทศของหนุ่มเวียร์อีกด้วยค่ะ และก็เพราะคอมเมนต์ไร้มารยาทก่อดราม่าเกรียนคีย์บอร์ดนี้เองนะคะ ที่ทำเอาชาวเน็ตแฟนคลับออกมาพูดแทนหนุ่มเวียร์แล้วก็หวานใจ และกลายเป็นคอมเมนต์ที่เด็ดที่ชาวเน็ตรัวไลค์และแห่แชร์หนักมากค่ะ โดยคอมเมนต์นะคะ มีว่าทำไมเขาถึงไปวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของเวียร์ขนาดนั้น ทุกคนควรได้สิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ เห็นใจหลายๆคนที่โดนด้วย บางเรื่องเราเองไม่ได้รู้เรื่องราวส่วนลึกของพวกเขา ชื่นชมก็ติดตาม ไม่ชื่นชมก็แค่เลิกติดตาม ดีกว่าไปตามว่าเขานะคะ กับคนเก่าเองก็เลิกกันไปนานแล้ว คบคนใหม่มาก็สักพัก แม้จะถ่ายภาพกับคนใหม่ก็ไม่เห็นจะแปลก เขาจะเปิดตัวคนใหม่ก็เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ไปเม้นทำนองว่าคิดถึงคนเก่า ยินดีกับคนเก่าด้วย พวกเธอเป็นอะไรมากป่ะ ฉันว่าพวกเธอแปลก บางคนไปเม้นว่าเกลียดเกลียดเขาก็แค่เลิกตาม ไม่ใช่ตามด่าเขาจ้า แฮชแท็กเวียร์ศุกลวัฒน์บางทีมันไม่ใช่เรื่องว่าใครสวยกว่าใคร ใครดีกว่าใคร มีสติกันนิดนึงเถอะ ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขากับคนหรือว่าสิ่งที่เขาเองเลือกเถอะ ชีวิตคู่ของเขาให้เขาเรียนรู้กันไป ดีก็คบต่อ ไม่ดีก็เลิกกันเหมือนพวกคุณคุณทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม เราชอบทั้งเวียร์ชอบทั้งเบลล่า ตามทั้งสองดีออก เม้นนี้เด็ดมากค่ะ วิจารณ์กระแสร้อนแม่เวียร์เปิดหน้าว่าที่สะใภ้ได้สุดตรงจุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ